ปัญหาอุทกภัยส่วนหนึ่งเกิดจากการตัดต้นไม้ ถ้าปัจจุบันเราตัดต้นไม้หนึ่งต้น สองต้น สามต้น สี่ต้น จนเหลือต้นสุดท้าย แต่ถ้าปัจจุบันเราช่วยกันปลูกต้นไม้ จนโลกปกคลุมไปด้วยสีเขียว
โลกให้ชีวิต โลกให้ชีวิต เราต้องคิดดูให้ดี เวลาที่ผ่านไปทุกๆนาที จะช่วยกันดูแลโลกนี้ได้อย่างไร ร่วมคืนชีวิต ร่วมคืนชีวิต ช่วยให้โลกนี้ได้พ้นภัย จากหนึ่งเป็นร้อย เป็นแสน เป็นล้านดวงใจ ร่วมกันสร้างวันใหม่ คืนความสดใสให้โลก